ก็บ่ฮู้ว่าอ้ายสิอยู่ในฮอดมื้อใด น่ายานเบอร์หนึ่งอ้าย
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับวันนี้ก็มีเรื่องราวของหนังกลางแปลงอีกหน่วยหนึ่งนะครับอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ หน่วยนี้ก็มีสโลแกนอยู่ที่หนังดีตลอดงานนะครับหน่วยนี้ก็คือเปี๊ยกสตาร์ฟิล์มนะครับ แฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงที่อยู่ในเขตอุดรนะครับก็คงจะเคยได้ดูกันมาบ้างแล้วนะครับสำหรับเปี๊ยกสตาร์ฟิล์มนี้นะครับ ซึ่งทางเปี๊ยกสตาร์ฟิล์มนี้ก็มีสตาร์รีสอร์ทนะครับให้การสนับสนุนนะครับเพราะว่าบนจอแล้วก็บนรถหน่วยนะครับก็จะมี เขียนไว้อยู่นะครับ ซึ่งหน่วยเปี๊ยกสตาร์ฟิล์มนะครับในตอนนี้ยังรับจัดฉายภาพยนตร์อยู่หรือไม่นะครับ แฟนๆหนังกลางแปลงเขตอุดรธานีนะครับก็คอมเมนต์กันหน่อยนะครับเพราะว่าทีมงานของเราก็ไปหาข้อมูลทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับก็มี ภาพไม่เยอะแล้วก็ข้อมูลไม่มากนะครับก็จะมีภาพรถหน่วยแล้วก็ภาพ จอในบางส่วนเท่านั้นนะครับ ยังไงแฟนๆนะครับที่เคยชมผลงานของเปี๊ยกสตาร์ฟิล์มหนังดีตลอดงานก็คงมีข้อมูลอยู่บ้างนะครับก็คอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปด้วยนะครับว่าตอนนี้ยังรับจัดฉายภาพยนตร์อยู่หรือไม่นะครับทางเจ้าของหน่วยเปี๊ยกสตาร์ฟิล์มก็ดีนะครับถ้ามีเบอร์โทรก็ คอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้วยนะครับทางผมเองก็จะเอาเบอร์โทรไปวางไว้ที่ใต้คลิปนะครับให้แฟนๆ FC หนังกลางแปลงในเขตอุดรได้ไปติดต่องานกันนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูเปี๊ยกสตาร์ฟิล์มภาพยนตร์นั้นก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงขนาดกลางๆนะครับก็มีรถหน่วยที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแล้วก็มีจอ ไม่ใหญ่มากนะครับเป็น รถที่น่าจะเข้าไปฉายได้ในทุกพื้นที่นะครับเพราะว่าหน่วย เล็กๆกำลังพอดีนะครับ สำหรับเรื่องราวของเปี๊ยกสตาร์ฟิล์มในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทางเจ้าของภาพด้วยนะครับที่ทางช่อง เราได้นำมาจะทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ แฟนๆ FC นะครับถ้าชื่นชอบหนังกลางแปลงก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับอะไรหรือข่าวความเคลื่อนไหวของหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ ทางช่องเราจะนำมาจะทำที่นี่ให้รับชมให้รับฟังกันได้เลยนะครับ สำหรับในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ